สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาก็พามาชมบอนสี ราชินีแห่งใบไม้อีกชนิดหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นบอนสีชนิดอื่น อันนี้คือบอนสีชื่อว่าอะไรคุณตาวิถีไทยนี่เห็นบ่ ลายใบของเขานี่เออ เหมือนกับอุปรากรจีนเนาะลายสวยๆงามๆเห็นไหมต้นนี้แห้งงามมีอยู่สามใบ นี่นี่นี่ <coughs> กำลังแทงช่อใบขึ้นมา ตัวนี้ก็แทงขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วล่ะกัดใบได้สวยงาม อ่านี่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  แล้วก็ยังมีลูกๆเขาอีกเนาะอ่าบางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย <coughs> ที่บ้านก็มีอยู่เพิ่นว่าที่บ้านก็ปลูกไว้อยู่สองสามต้นนะ นี่นี่อ่าต้นฮกหลงว่าซั่น นี่ คือฮกหลง เพราะว่า อยาก คนที่เขาปลูกนี่เขาบอกว่าฮกหลงนี่ เป็นต้นไม้สวยๆงามๆอืมเป็นบอนสี ที่มีคุณค่ามีราคาเยอะๆๆอันนี้ผีเสื้อ ผีเสื้อนี่ก็มักสิมาเห็ด วางไข่ใส่แล้วก็ตัวหนอนเพิ่นนะเออกิน อย่างเนี้ยเห็นบ่ถ้ามีตรงไหนที่เริ่มมีผีเสื้อ ก็แสดงว่า <coughs> ก็สิมาวางไข่ใส่ต้นไม้แล้วก็เกาะกินดูดกินเนาะเออนอนนอนนี่ กินหลายกว่าฮอด หอยทากหอยทากนี่ยังกินหลายมื้อจังเบิด แต่นอนนี่ภายในคืนเดียวนอนผีเสื้อนี่อืม ไต่ขึ้นมากินแล้วก็อยู่ใต้ใบอันนี้กินมื้อเดียวมานี่เกลี้ยงกลนเลย <laughs> เออ เราก็ต้องหาวิธีกำจัดในยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขาเจ้าออกมาเนาะเออเผยแพร่ออกมา ต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่าฮกหลงนี้นะ <coughs> หลายคนก็ปลูกไว้ ประการแรกคือเป็นต้นไม้มงคลล่ะชื่อฮกหลงเห็นบ่ฮกหลงนี่ที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งอยู่ใน พจนานุกรมหรือว่าอยู่ในรายชื่อนี่ มันคล้ายๆกับว่าฮก ฮกนี่มันสิไปคล้องๆจองกับฮกลกซิ่วหรือเปล่าหรือฮกหลงกวนอูกวนอิมแบบนี้เออเป็นตระกูลเดียวกันเพียงแต่ว่าใบของเขานี่มันมีความลวดลายสวยสดงดงามเห็นบ่นี่ขอบใบของเขานี่ อืมจะคล้ายๆกับเป็นลายแบบสองแถวนะเป็นเป็นแบบอ่าเป็นลายแทรกแทรกเหมือนรอยขีดขีดเนี่ย <coughs> แล้วก็ขอบใบนี่ ก็จะเป็นรอยเป็นคลื่นนะเป็นเกลียวเป็นเกลียวเป็นคลื่นขึ้นนะ เป็นเกลียวเป็นคลื่นขึ้นอืมเห็นบ่นี่ รอบใบรอบใบแล้วก็มีลายแทรกเป็นตารางเป็นตะข่ายนะเป็นตะข่าย อ่าเป็นตะข่ายสวยงามเบิ่งยามใดก็เป็นตะแพง <coughs> เป็นตะแพงในที่นี้นี่บ่แม่นว่าราคาแพงเด้ สวยภาษาอีสานว่าน่ารักเออ <laughs> บางคนปลูกใส่กระถางงามๆไว้อันนี้คุณตาวิถีไทยยังบ่มีกระถางกระถางกับอันเดียวสองอันเนาะ ซื้อกระถางงามๆมาใส่อืม <coughs> บางคน ที่เคย ไปพักตามบ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ท หรือว่าอยู่ในโรงแรมในอย่าง เขาสิเฮ็ดเป็นสวนไว้นะเป็นสวนหย่อม <coughs> แล้วก็มีคนไปพัก เวลาช่วง coffee break ช่วงนั้นช่วงนี้เนี่ยก็สิลงมาเดินนะอยู่ในสวนต่างๆมันก็สิเห็นความงามของต้นบอนสีอันนี้นะ อ่า ถามผู้จัดการว่าผู้จัดการบางคน ต้นนี้มีขายหรือเปล่าเพิ่นว่าเออถามผู้จัดการผู้จัดการ บ้านพักโฮมสเตย์ มีครับแต่ว่าที่บ้านพักโฮมสเตย์ของเราไม่มีขาย เรามีให้เป็นของบรรณาการสำหรับทุกคนที่มาพักที่นี่เพิ่นว่าโอ้ คักขนาดอืม ทุกคนที่มาพักที่นี่จะมีต้นบอนสีนี่นี่ ชื่อว่าฮกหลงนี่แจกคนละหนึ่งกระเช้าคนละหนึ่งต้นครับสันปาที่ทบคักขนาดอืม <coughs> เพิ่นเว้า ตั้งแต่ผมไป พักอยู่ร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านบ้านพักโฮมสเตย์เนี่ย บ่เคยได้จากเทื่อของบรรณาการที่เป็นต้นไม้มงคลมีแต่ที่นี่แห่งเดียวเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทยบ่อนใดที่กระเจ้าแจกเพิ่นว่าเออมีมี <laughs> อยู่ในเรื่องในราว คุณครู บางโรงเรียนนะไม่ไม่ทุกโรงเรียน มองเห็นคุณค่าของต้นไม้เนี่ยก็เลยเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนนักเรียนในชั่วโมงศิลปะศึกษา วันนี้ครูเอาต้นฮกหลง มาให้พวกเธอได้วาดได้ระบายสี นักเรียนนี่มักขนาดเพราะว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ เรียนแล้วมันแฮปปี้มันมีความสุขนักเรียนว่าแล้วก็นักเรียนจะไม่ขาดวิชานี้นะศิลปะเพราะว่าครู ชั่วโมงนี้เอาต้นนี้เข้ามาชั่วโมงหน้าเอาต้นนี้เข้ามาชั่วโมงต่อไป เปลี่ยนเอาต้นไม้นี่เข้ามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีไม่เบื่อไม่ซ้ำกันนะไม่ซ้ำกัน นักเรียนชอบ คะแนนในชั่วโมงนี้นี่ จะได้เต็ม นะเต็ม เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย ให้สามารถที่จะเอามาใช้เรียนใช้สอนในในโรงเรียนได้เนาะหรือชั่วโมงอื่นๆชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ก็สามารถเอามาเรียนได้เกี่ยวกับ หน้าที่หรือว่าต้นไม้ต้นบอนเนี่ย <coughs> มีลักษณะอย่างไรหน้าที่ของใบหน้าที่ของก้านใบลำต้นหัวที่อยู่ข้างล่างนะ เอามาให้นักเรียนได้ฝึกได้เรียนอืมทีนี้ ในระดับมหาลัย ก็สามารถเอามาบูรณาการกับการเรียนการสอนได้ อาจารย์ก็จะมอบหมายให้นักศึกษาไปหาข้อมูลสิ ต้นฮกหลงนี่แท้จริงแล้วมีประวัติความเป็นมาจากไสนะอ่าเป็นต้นบอนที่มาจากประเทศใด หลายคนศึกษาเบิ่งแล้วกับพอศึกษาแล้วก็โอ้รู้จักแล้ว แท้จริงต้นบอนสี มาจากประเทศนี้นี่เองสั้นเออ หรือจากการ ผสมสายพันธุ์ระหว่างต้นบอน ที่เป็นเกสรตัวผู้ต้นหนึ่ง แล้วก็เกสรตัวเมียอีกต้นหนึ่งแล้วมาผสมกันก็ได้ต้นฮกหลงอันนี้ขึ้นมานะอันนี้บางคน ศึกษาเข้าไปฮอดพุ่นแล้วใครเป็นคน ผสมสายพันธุ์ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ แล้วได้ฮกหลงขึ้นมาเนาะมันมีมันมี <laughs> เออฝากให้นิสิตนักศึกษา แล้วเอามา present หน้าห้อง ใครที่ได้คะแนนเออใครที่ได้ข้อมูลละเอียดถูกต้องนะ ก็จะได้คะแนนเยอะ บอกอาจารย์ว่าเสร็จจากนี้แล้วพวกเธอก็โหลดลง อินเทอร์เน็ต Instagram Facebook YouTube ไลน์ TikTok เพจนะ ทีนี้ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นฮกหลงก็ไม่ต้องไปหาอยู่ในห้องสมุดละนะเออ มีแค่โทรศัพท์มือถือแล้วก็มี คอมพิวเตอร์มีโน้ตโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะหาข้อมูล เกี่ยวกับต้นฮกหลงอันนี้ได้นะ ที่ใครอยากซื้อบัดนี้โอ้อยากได้เด้ ทักเข้าไป พวกเธอก็ <coughs> ขออภัยกับก็ขายเลยนะเพราะว่านี่คือ ต้นไม้เศรษฐกิจต้นหนึ่ง ที่สามารถที่จะสร้างรายได้นะเป็นเงินไหนอืมเป็นเงิน มีคุณค่ามีราคา บอก search เข้าไปอยู่ในเน็ตมันสิมีราคาอยู่นะ อืม หรือ บางคนบอกว่าบอกขายละ เอาไว้เป็นของบรรณาการเอาไว้เป็นของขอบคุณ ลูกค้าที่มาใช้บริการ ที่บ้านพักโฮมสเตย์ของเราเห็นบอกที่คุณตาวิถีไทยพูดถึงตอนแรก เอามามอบให้ลูกค้าเป็นการสร้างความประทับใจ อ หรือไปเยี่ยมคุณยายเอาอีกแล้วไปเยี่ยมคุณยายนะ เอาต้นฮกหลงอันนี้ไปมอบให้คุณยายครับผมเห็นต้นฮกหลงสวยๆยายแล้วก็บอกว่าโอ้ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆต้นฮกหลงมันสวยมากสันคงจะมีราคาแพงนะสิ จริงๆพวกเธอมา เยี่ยมยายก็ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอกยายเบาเออมันสิ้นเปลืองแต่ไหนๆก็ซื้อมาแล้วขอบน้ำใจพวกหลานๆมากก็แล้วกันเพิ่นว่ายายเรายิ้มอยู่ในใจได้ เออถือใจขนาดซื้อต้นไม้มาฝากเรานี่อันพวกขนมนมเนยนี่เต็มเต็มตู้กินบวาดบไหวหลานๆต่างๆซื้อมา อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่กินนิดเดียวก็อิ่มแล้วนะเออแจกมาให้ลูกๆหลานๆนี่ต้นไม้นี่ซื้อมานี่เราเบิ่งคู่มือเบิ่งแยงรดน้ำต้นไม้ออกกำลังกายเอ่อเบิ่งการเจริญเติบโตของเขา การเปลี่ยนแปลงสีสันของต้นบอนนี่เฮ็ดให้มีความสุข อืม เอาละ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมะฮุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่น ก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย จากเจ้ากรรมนายเวรเนาะท่านผู้ชมเนาะเออเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะโชคมานโชคมานสำหรับมื้อนี้ พระเอก ของเรื่องก็คือฮกหลง บอลสี ราชินีแห่งใบไม้ครับท่านผู้ชม